ทอดยังไงให้น้ำมันใสเหมือนเทน้ำมันใหม่ ก็เทน้ำมันใหม่แหละ ไม่ได้ใช้น้ำมันเก่า ก็กรองเอาเศษดำๆออกให้หมด มันก็ใหม่แล้ว กล้วยอะลูกหนึ่งผ่า3ชิ้นหรือไม่ก็4ชิ้น แล้วแต่ว่าจะลูกใหญ่หรือลูกเล็ก ส่วนงาก็เติมตลอดแม่ค้าใส่ทุกครั้งที่อยากจะใส่ อยากใส่ก็ใส่ กล้วยเวลาจะเอาลงทอดอะก็เอาลงทีละชิ้น เอาลงหลายๆชิ้นอย่างคนอื่นเขาอะทำไม่เป็น น้ำมันต้องร้อนนะตอนเอากล้วยลงอะมันถึงจะลอยแบบนี้ถ้าไม่งั้นมันจะติดกระทะ แต่ว่าเวลาทอดต้องใช้ไฟกลางนะ ถ้าใช้ไฟแรงมันจะไหม้ จะใช้เวลาในการทอดอะประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาทีต่อ 1 กระทะ เพราะว่าถ้าเอาขึ้นเร็วอะมันจะฝาดกล้วยมันจะไม่หวาน เราจะใช้ตะหลิวแซะขอบกระทะทุกครั้งนะขอบกระทะมันก็เลยจะไม่มีแป้งติดอยู่ กระทะขาวจั๊วะน้ำมันใสแจ้ว ต้องกล้วยทอดบางอิน ณ โก้โค้งอยุธยา แวะมาลองชิมกันได้นะเจ้าค่ะ